พระธาตุนารายณ์เจงเวง ประดิษฐานอยู่ณวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณหกกิโลเมตร พระธาตุองค์นี้ สร้างด้วยศิลาแลงแบบเดียวกับปราสาทหินพิมาย แต่มีขนาดเล็กกว่า เป็นปรางแบบขอม สูง สิบแปด เมตร กว้างด้านละ สิบห้า เมตร ตามตำนานกล่าวว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระเจ้าสุวรรณภิงคาละ ได้ทราบข่าวว่า พระมหากัสสปะเถระพร้อมด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ จะนำพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอก ไปบรรจุไว้ที่ภูกำพร้า ที่ประดิษฐานพระธาตุพนม และจะต้องเสด็จผ่านหนองหานหลวง ก็มีความศรัทธาจึงได้ประชุมอำมาตย์ผู้ใหญ่สร้างพระเจดีย์ไว้สององค์ ไว้คอยรับเสด็จเพื่อขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุมาไว้ เจดีย์องค์หนึ่งสร้างไว้ที่พระราชอุทยานหลวง โดยให้พระนางเจงเวงเป็นเจ้าศรัทธาสร้าง อีกองค์หนึ่งให้อมาตย์ผู้ใหญ่ฝ่ายชายเป็นผู้สร้าง ทำนองว่าสร้างแข่งขันกันให้แล้วเสร็จในคืนเดียว โดยถือเกณฑ์เมื่อดาวประกายพฤกษ์หรือภาษาถิ่นเรียกว่าดาวเพกโผล่พ้นขอบฟ้าเป็นเวลาสิ้นสุดการก่อสร้าง เมื่อตกกลางคืนฝ่ายหญิงก็เอาโคมไปแขวนไว้บนไม้สูง ให้ฝ่ายชายเข้าใจว่าดาวประกายพฤกษ์ขึ้นแล้ว ก็เสียกำลังใจยังสร้างไม่เสร็จ ต้องยอมแพ้ไป ส่วนฝ่ายหญิงทำเสร็จเพราะทำได้เต็มเวลาและยังมีฝ่ายชายซึ่งระส่ำระสายมาช่วยสร้างด้วยเป็นจำนวนมาก เมื่อพระมหากัสสปะ พร้อมทั้งพระอรหันต์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ผ่านมาถึงหนองหานหลวง พระเจ้าสุวรรณภิงคาละ ได้ขอแบ่งส่วนพระบรมสารีริกธาตุ แต่พระมหากัสสปะได้ชี้แจงว่า พระพุทธเจ้ามีพระพุทธประสงค์ให้นำไปประดิษฐานที่ภูกำพร้า แต่เพื่อไม่ให้เสียศรัทธา พระมหากัสสปะ จึงให้พระอรหันต์องค์หนึ่งกลับไปนำพระอังคารที่เหลือจากการถวายพระเพลิงที่เมืองกุสินารา มาประดิษฐานที่พระธาตุเจดีย์นารายณ์เจงเวงแทน ส่วนพระเจดีย์ที่สร้างไม่เสร็จ ก็ให้ชื่อว่าพระธาตุภูเพ็ก